ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวนักซานนะคะ ไม่ได้มานานมาก วันนี้เราจะมาคาเฟ่ที่ชื่อว่า Tertre นะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบค่อนข้างดังในช่วงนี้เลย เพราะว่าเขาจะมีดาดฟ้าใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมองเห็นวิวที่โซลสวยมากๆ ก็เลยคิดว่าจะต้องได้มาสักครั้ง วันนี้ก็มากับน้องนะคะ คนไทยในเกาหลี เดี๋ยวไปคาเฟ่กันเลยดีกว่า ต้องเดินจากตรงนี้ไปประมาณห้านาที วันนี้อากาศดีแล้วก็ท้องฟ้าสวยด้วยนะ ก็น่าจะต้องเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ จากตรงนี้ประมาณห้านาที อากาศก็กำลังดีเลย วันนี้แดดไม่แรงด้วยนะคะ ใส่ข้างในมาอีกตัวหนึ่งแบบนี้ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อน แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ลืมเขียนคิ้ว แต่ไม่เป็นไร ฉันสักคิ้วมาแล้ว มันก็ไม่โป๊ะอยู่นะ <laughs> หน้ามาฉันตลกมากเลยอะ ตอนนี้เรามาถึงก่อนก็เลยจะไปรอน้องที่คาเฟ่นะคะ ก็คือทางไปถนนเขาสวยมากทุกคนไม่เหมือนอยู่เกาหลีเลย ไม่เป็นไรเทไปเลย ตอนนี้ก็มาแถว Euljiro นะคะ Euljiro 3-ga ไม่ได้มานานมาก มาคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งชื่อว่าคงกันครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คาเฟ่อยู่ในซอกหลืบมาก วันนี้ที่ไปคาเฟ่นี่มีแต่ซอกหลืบทั้งนั้นเลย วันนี้อากาศดีมากทุกคน อากาศดีดีจริงๆ ทุกคนคะคาเฟ่นี้ก็ชื่อว่าคงกันคัพนะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ Euljiro 3-ga เป็นแบบกำลังดังเลยในช่วงนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่า search ใน Naver ว่าแบบ Euljiro 3-ga คาเฟ่ก็จะขึ้นมาเป็นอันแรกเลยนะ แล้วก็คาเฟ่บรรยากาศดีมากทุกคน เราชอบมุมเนี้ย มุมข้างหลังเนี้ยมากเลย ตอนนี้เราก็ออกจากคาเฟ่แล้วเดี๋ยวเราจะไปซอยที่คนชอบไปกินเบียร์กันนะทุกคน วันนี้เรากินกาแฟมาทั้งวันแล้ว ขอกินแอลกอฮอล์บ้าง ฮัลโหล ซอยนี้ทั้งซอยก็จะเป็นร้านเบียร์หมดเลยนะ เนี่ย โซนนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบโซนร้านเบียร์ทั้งแถบเลย แล้วก็เป็นโซนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงด้วย เราอยากมานานแล้วในที่สุดวันนี้ก็ได้มา แต่แบบขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดาที่นั่งยังแบบเต็มเลยนะ เราแบบโชคดีมาก คือร้านที่เรามาเนี่ยเหมือนมันแบบ ถ้าเกิดว่าฟุกก็ได้นั่งเลย แต่ถ้าสมมติว่ามาแล้วที่เต็มอ่ะเขาก็ไม่ได้รับไง แต่ร้านอื่นก็มีให้รอคิวนะ แต่เราเห็นร้านนี้เขาไม่ให้รอคิว แต่มันจริงๆเข้าร้านไหนก็ได้ แต่นั่งโซน outdoor ดี หนุ่มๆเยอะด้วยจ้า เป็นไงบ้างคะ ได้มาซอยนี้ครั้งแรก เที่ยวแบบคนเกาหลีหน่อยเนาะ <laughs>